สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับสู่ช่องไทยสุรินทร์สัญจรครับผมขอบพระคุณที่แวะมารับชมนะครับ มาดูบรรยากาศช่วงเช้าวันนี้ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ซึ่งจะมี พิธี ใส่บาตรแล้วก็จะแห่องค์กฐินนะครับ ไปที่วัดเพื่อทำการทอดถวายที่วัดในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ ตอนนี้บรรยากาศที่บ้านก็มี FC พ่อพ่อแม่แม่จาก ที่ต่างๆมากันเยอะเลยนะครับ ก็แต่ละคนก็กำลังทยอยมานะครับ เพื่อที่จะมา เข้ามา ร่วมทำบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับเป็นบุญกฐินนะครับที่น้องหญิงได้จะทำการไปทอดถวายที่วัดบ้านหนองคูนะครับ เดี๋ยว อันนี้คือบรรยากาศช่วงเช้านะครับที่หน้าบ้านนะครับ ซึ่งก็วันนี้ ก็เย็นชุ่มฉ่ำนะครับ เนื่องจากว่ามีละอองฝน ตกลงมาเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ช่วงเช้าก็ยังมี ละอองจางๆอยู่นะครับ ทำให้เรายังไม่เห็นดวงอาทิตย์ที่กำลังจะขึ้นมาตอนนี้นะครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับ ประมาณ
วันที่2 นะพี่น้องเลื่อนเป็นวันที่2
7 นาฬิกากว่าๆนะครับ บรรดาพ่อพ่อแม่ FC ก็มาเก็บบรรยากาศช่วงเช้ากัน หลังจากที่เมื่อคืนนั้น อยู่กัน ที่นี่สนุกสนานกันก็ดึกหน่อยหนึ่งนะครับไม่ถึงกับดึกมาก เพราะว่าแต่ละคนก็กลับไปพักผ่อนเพื่อเตรียมตัวที่จะร่วมบุญใหญ่ในเช้าวันนี้นะครับ
ของนอนฝันดีบ่
รับเป็นไก่
<laughs> แต่ละคน
<laughs> เดี๋ยวไปดูข้างในว่าเขาทำอะไรกันบ้างแล้วครับ ครับผม <laughs> ใช่ครับ ครับนี่ช่วงเช้าก็ แต่ละคนก็ไปรับกาแฟร้อนๆอยู่มุมโน้นฝั่งโน้นนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะ มุมนี้ก็เป็นมุมที่สำหรับใครที่มาถึงก็อยากจะเก็บภาพสวยๆเป็นที่ระลึกก็จะเป็นมุมนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ องค์กฐินซึ่งจะทำการตรงนี้จะเป็นที่พระคุณเจ้าก็นิมนต์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเพื่อจะรับบาตร ช่วงเช้านะครับ ตอนนี้ก็รอทาง พ่อพ่อแม่แม่แล้วก็ ผู้ที่จะมาร่วมทำบุญนะครับ มาใส่บาตรครับพระคุณเจ้ามานั่งรอแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนว่า ข้างในเขากินอะไรกันนะครับ เดี๋ยวไทยสุรินทร์ก็จะไปหากาแฟสักแก้วหนึ่งเหมือนกันครับ เพราะว่าวันหนึ่งนั้นถ้าไม่มีกาแฟเข้ามา ก็ จะสโลสเลครับ เดี๋ยว ดูอาหารเช้า ก็ อาหารเช้านี้ก็มีมาให้บริการแล้วนะครับ ใครอยากจะทานอะไรก็บริการตัวเอง สวัสดีครับผม ก็กาแฟครับตรงไหนกาแฟ กาแฟเอาตรงไหนกาแฟ โอ้ขอบคุณครับผม ครับ เพราะว่าจุดบริการนั้นมีหลายที่ เดี๋ยวไปทางโน้น เดี๋ยวจะเดินไปเอากาแฟร้อนก่อนครับผม นี่ตรงนี้จะเป็นจุดที่บริการกาแฟ ร้อนๆแต่สินก็จะมาใช้บริการด้วย สักแก้วหนึ่งก่อน เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องแป๊บ ครับเมื่อสักครู่นี้ก็เข้ามาใช้บริการกาแฟตรงนี้นะครับ แล้วก็กดน้ำร้อน เรียบร้อยครับ ซึ่งน้ำร้อนตรงนี้ก็ต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับในการกด เพราะว่า จะมี ปุ่ม safety ไว้สำหรับกันเด็กมากดเล่น ปกติจะใช้แก้วดันเข้าไปกดได้เลย แต่ตรงนี้จะไม่ทำอย่างนั้นครับ จะมีการกดสลักเพื่อไม่ให้มันกดออกง่าย ผู้ใหญ่ถึงจะรู้นะครับ ต้องทำยังไง ครับเพราะว่าแต่ถ้าเป็นปุ่มน้ำเย็นก็แตะแก้วเข้าไปกดได้เลย
อันนี้ระบบ safety
ระบบ safety
safety first.
ส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็นมุมแม่ครัวนะครับ ที่ทำอาหารบริการ ครับ แล้วก็ใครอยากกินอะไรก็มา ร้อนๆจากแม่ครัวเลยหรือจะรอไปที่โต๊ะฝั่งโน้นก็ได้ครับ ซึ่งแม่ครัวก็จะยกไป ทางโน้นเลยครับ เพื่อให้ FC พ่อๆแม่ๆรับประทานกันนะครับ ตามอัธยาศัย ตอนนี้ทางทีมงานนะครับ ก็ทยอยขน องค์กฐินนะครับ ปัจจัยที่สาธุชนร่วมทำบุญทยอยลงมา ไปไว้ที่กองกฐินเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนั้นต้องยกไปเก็บเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ก็ทยอยลงกลับมาตั้งที่องค์กฐินนะครับ ก่อนที่จะ ทำการแห่ไปที่วัดอีกทีหนึ่งนะครับ ครับสำหรับจุดนี้ก็จะเป็น ศาลพระภูมินะครับเจ้าที่นะครับ ซึ่งจะเป็นที่ กราบไหว้บูชาก่อนจะทำพิธีอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ ทางบ้านนะครับ รวมถึงน้องอุ๋งอิ๋งก็จะต้องมา ขอ ตรงนี้ก่อนนะครับ มากราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ <coughs> ตอนนี้ ทาง ทีมงานนะครับ พ่อแม่แม่ก็กำลังช่วยกันลำเลียง ต้นเงินต้นทองนะครับ ที่เป็นองค์ประกอบขององค์กฐินลงมาจากบ้านเพื่อที่จะเข้าไปตั้งไว้ รวมกับที่องค์กฐินตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะ หลังจากที่ถวาย ภัตตาหารเช้านะครับ คือใส่บาตรเสร็จแล้ว ถวายทุกอย่างเสร็จแล้วก็จะทำการแห่ไปที่ วัดเพื่อทำการทอดถวายอีกทีหนึ่งนะครับ อ๋อตอนนี้น้องก็ ลงมาเรียบร้อยแล้วในชุดที่สวยงาม จ้ะ
เสืองามแท้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็รับชมเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะนำเสนอคลิปบรรยากาศดีๆสวยๆบรรยากาศที่ ชื่นมื่นและบรรยากาศที่อิ่มบุญในคลิปถัดไปอีกนะครับ ครับจะได้เข้ามารับชมต่อนะครับผมคุณแม่หน่อยก็สวยนะครับ